มาต่อกันที่ข่าวนี้นะครับ ทางด้านกรมพลศึกษาและเทศบาลตำบลเมืองคง ได้ร่วมกับโรงเรียนชุมชนคงวิทยา ลงนามบันทึกข้อตกลงในการส่งมอบและก็รับมอบลู่วิ่งยางสังเคราะห์และพื้นสนามฟุตบอลนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้ประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกายกันครับ ที่สนามกีฬากลางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นายนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพลศึกษาพร้อมคณะ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามหรือว่า เอ็ม โอ ยู ส่งมอบรับมอบลู่วิ่งยางสังเคราะห์ และพื้นสนามฟุตบอล ระหว่างกรมพลศึกษาและเทศบาลตำบลเมืองคง ร่วมกับโรงเรียนชุมชนคงวิทยา โดยมีนายนิติพัฒน์ขอดทอง นายอำเภอคง นายสาธิตสิทธิมณีวรรณ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ร่วมเป็นสักขีพยาน และนายอนันต์ยิ่งนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนคงวิทยา รวมถึงหน่วยงานราชการในพื้นที่ใกล้เคียงให้การต้อนรับ ซึ่งในการส่งมอบสนามกีฬาในครั้งนี้นะครับ ก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้ประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกาย เล่นกีฬากันนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมนันทนาการให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนและชุมชนในอำเภอคง รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ
ค่ะในกิจกรรมนี้นะคะก็มีการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษค่ะมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีม ได้แก่ทีม วี ไอ พี อำเภอคง ทีมกรมพลศึกษา ทีมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก และทีมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ซึ่งกิจกรรมทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะมีการควบคุมกันอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับ